ไฟไหม้โรงแรมเกาะช้างแกรนด์ลากูน่าโรงแรมร้างจุดถ่ายรูปยอดฮิตของนทท ไฟไหม้โรงแรมเกาะช้างแกรนด์ลากูน่าโรงแรมร้างเกาะช้างจังหวัดตราดจุดถ่ายภาพยอดฮิตของนักท่องเที่ยว Facebook Fanpage เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro โพสต์แจ้งเกิดเหตุไฟไหม้โรงแรมในจังหวัดตราดพร้อมภาพขณะเกิดเหตุไฟลุกไหม้ควันพวยพุ่งพุ่งขึ้นท้องฟ้า โดยระบุว่าเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที สามธันวาคมหกสิบเจ็ด เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงแรมเกาะช้างแกรนด์ลากูน่าโรงแรมเรือร้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดปัจจุบันโรงแรมดังกล่าวเป็นจุดถ่ายภาพยอดฮิตของนักท่องเที่ยวแต่ไม่สามารถเข้าไปในตัวเรือได้ มีรายงานว่าโรงแรมแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ขณะเกิดเหตุมีคนงานเข้าไปซ่อมแซมโดยใช้เครื่องเชื่อมโลหะเพลิงได้ลุกไหม้ชั้นที่หนึ่งลุกลามไปยังชั้นบน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กำลังเดินทางเข้าที่เกิดเหตุส่วนสาเหตุต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต่อไป